สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP พบกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับรอบดึกๆนะฮะรูปแบบของ Podcast อยู่ในบรรยากาศ 6 โมงเย็นตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็คงจะลาลับขอบฟ้าไปนานแล้วล่ะนะแต่ฟ้าปิดนะครับก็ร้อนอบอ้าวมาทั้งวันและช่วงสักเย็นๆเนี่ยปรากฏว่าเหมือนจะมืดครึ้มมานะครับไม่รู้ว่าฝนจะมาช่วงคืนนี้กันหรือเปล่าเนาะ ทุกคนครับจั่วหัวกันมาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของ Formula 1 กับ MotoGP ในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมก็แยกช่องไปแล้วทำไมจะต้องเอา F1 มาคุยตรงนี้นั่นก็เพราะว่าการแข่งขันรายการใหญ่2รายการนะครับถ้าใหญ่สุดในประเภท4ล้อฮอตฮิตจริงๆเนี่ยก็ต้อง Formula 1 ถูกต้องแล้วครับ แต่ถ้าจะเป็น2ล้อฮอตฮิตใหญ่จริงๆก็คงจะต้องเป็น MotoGP แต่นะฮะทั้ง2รายการนี้กลายเป็นว่าพวกเขานั้นมีเจ้าของคนเดียวกัน ก็คือ Liberty Media ซึ่งเป็นกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกาครับ เขานั้นก็ไปซื้อ F1 มาก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว แล้วก็เพิ่งที่จะมาเป็นเจ้าของ MotoGP ก็เซ็นเอกสารอนุมัติอะไรเสร็จสิ้นกันไปเมื่อสัก เดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะทุกคนแต่ก็เป็นการซื้อไม่ขาดนะครับก็คือทางดอน่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาขายให้ 84% ส่วน 16% นั้นดอน่ายังคงมีหุ้นในตรงนั้นกันอยู่ มูลค่าการซื้อขายก็ ประมาณ 4,200 ล้านยูโรกี่แสนล้านฮะลองคูณกันเอาเองแล้วกันคือจะเล่าวันนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของ2รายการเนี่ยเขาจะมีโอกาสจัดการแข่งขันร่วมกันไหม มันเป็นสิ่งที่อาจจะฟังดูตลกฟังดูเฮ้ยใช่เหรอเป็นเรื่องโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยเรื่องอำกันไหม ตามจริงนะครับถ้าใครที่ยังไม่ลืมเนี่ยหลายท่านอาจจะพอจำได้อยู่บ้างแหละผมว่านะ หลายปีก่อนนะครับเคยมีการคุยเรื่องนี้กันไม่ใช่ว่าคุยกันแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าผมเอาที่ผมจำได้จริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 หนละ แล้วคนที่คุยก็คือเป็น CEO ของทั้งสองฝั่งครับ ถ้าเป็น CEO ของฝั่ง MotoGP ก็คือคุณลุงคาเมโล เอสเปเรต้าฮะ ถ้าเป็น CEO ของทาง Formula 1 ก็คือคุณโดมินิคาลีนะครับสเตฟานโน โดมินิคาลี ซึ่งนะครับตอนนั้นเขาก็ยังคงเป็น CEO และทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นอยู่ เขาก็รู้จักกันนะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละส่วนหนึ่ง ก็มีการคุยกันว่ามันคงจะดีนะถ้าเกิดว่า อนาคตในสักวันหนึ่งเนี่ย F1 กับ MotoGP เนี่ยจัดการแข่งขันพร้อมกันคำว่าพร้อมกันหมายความว่าจัดในสนามเดียวกันจัดงานเดียวกันนั่นแหละ คงจะดี ไปถามเอสเปเรต้าเขาก็บอกว่านี่ผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะผมไม่ได้ <laughs> ไอ้นี่นะ ก็คือ พิจารณาอยู่นะครับ คือมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้อยู่แกก็บอกแบบนี้ มันก็เนิ่นนานผ่านไปในตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีข่าวว่า Liberty Media เนี่ยจะมาซื้อกิจการ MotoGP ใช่ไหมครับเขาก็ยังคุยกันแล้วนะ ทีนี้พอ เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วเนี่ยเอาทำไมประเด็นนี้ถึงจะไม่ถูกพูดถึงอีกล่ะมันก็ต้องพูดสิฮะใช่ไหมเพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันมันเหมือนมันจะ อาจจะง่ายขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ก็นะครับมีคนไปถาม คนที่เขาดูแลนะครับช่วยคุณลุงเอสเปเรต้านั่นก็คือลูกชาย คาร์ลอสเอสเปเรต้านะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างนะพวกคุณนะครับในอดีตเนี่ยเห็นเคยมีข่าวมีอะไรอยู่เนี่ย ยังไง คาร์ลอสเอสเปเรต้าก็พูดเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้นะฮะ คือไม่สามารถจะออกตัวได้นะครับว่า ต้องเอาต้องจัดต้องอะไร แต่นะครับก็เหมือนให้ช่องทางอยู่ให้พวกเราได้คิดตามว่า มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะ แล้วทางเราเองเนี่ยก็มีการเรียกว่าเอาข้อมูลเนี่ยมาดูคือลงรายละเอียดนะครับในการเก็บข้อมูลในการศึกษาอยู่ ก็แสดงว่ามันไม่สูญเปล่าครับในสิ่งที่ทางคุณพ่อของเขาก็คือคาเมโลเนี่ยเคยพูดไว้ แสดงว่าเขาเอาจริงอยู่ เพียงแต่ว่ามันยากเย็นเหลือเกินนะครับแกก็บอกว่าก็เข้าใจนะครับว่า มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจอยู่แล้วล่ะน่าจะถูกใจแฟนๆ เพราะว่า F1 เองก็จะมีแฟนๆอีกกลุ่มหนึ่ง MotoGP ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ แต่นะครับการบริหารจัดการเนี่ยมันก็คงจะติดปัญหาหลายอย่างเหมือนกันที่จะต้องแบบว่าทำความเข้าใจในข้อมูลให้ลึกซึ้งให้ละเอียดถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสแตนเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเรื่องของความปลอดภัย นะครับการเข้าดูอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆแล้ว ก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นแต่เพียงบางสนามที่สามารถจะจัดได้เท่านั้นเอง นะครับไม่สามารถที่จะยืนยันอะไรได้ชัดเจนทำนองนั้นแหละ แต่ก็ยอมรับว่ามีการศึกษาข้อมูลจริงนะครับในอดีตที่ผ่านมา นะครับผมก็ว่ามันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะผมก็เลยหยิบยกมาคุยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ตามจริงมันไม่ได้มีข้อมูลเยอะหรอกเพราะว่าอะไรก็อย่างที่ทางดอนน่าเขาบอกแหละฮะคือแกก็ยังสงวนท่าทีอยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกชายนะฮะคาร์ลอสเอสเปเรต้าเนี่ย แต่สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์จากผมล้วนๆเลยไม่ได้เกี่ยวกับความคิดเห็นของแกไม่ได้เกี่ยวกับความคิดเห็นของใครนะครับมันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้นั้นเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับบทวิเคราะห์ของผมจากนี้ไปนะ ถ้าถามว่าเอาละนะครับถ้าถามผมว่ามันดีไหมอยากให้เป็นอยากให้จัดไหม ผมก็ต้องบอกว่ามันก็ดีนะ ก็ต้องอยากให้จัดอยู่แล้วครับ แต่จัดได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องเดี๋ยวผมจะค่อยๆ ซอยย่อยไปทีละประเด็น ผมอยากให้จัดนะครับอยากให้ลองดูอาจจะเป็นกึ่งแบบไม่เชิงว่าเป็นการแข่งขันซะทีเดียวก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันยุ่งยากเกินไปที่จะจัดคือทาง เอสเปเรต้าเนี่ยแกก็บอกนะครับว่าคือถ้าได้จัดจริงเนี่ยมันจะต้องมีรูปแบบที่มันคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของทั้งสองรายการเอาไว้นะ มันก็เลยทำให้เราต้องมาคิดหนักสิฮะโอ้โห ก็คงจะยุ่งยากพอสมควรถ้าเกิดว่าไม่ประยุกต์คือถ้าไม่ประยุกต์ยังไงก็ไม่ทัน นะครับทุกคนลองจินตนาการไปพร้อมๆกันกับผมนะครับว่าในสุดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย มีการแข่งขันทั้ง F1 แล้วก็ทั้ง MotoGP ไปพร้อมกันในสนามเดียวกันเลยเนี่ย มันจะชุลมุนวุ่นวายกับผู้จัดขนาดไหนโปรแกรมมันแน่นมากนะฮะอาจจะต้องมีการตัดช่วงนั้นช่วงนี้ออกหรือเปล่าผมว่าก็ต้องมีแน่ๆล่ะ จริงๆนะ ย้ำนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยผมพูดตามจินตนาการของตัวเองล้วนๆเลยนะฮะอาจจะไม่เข้าหูใครบ้างขออภัยล่วงหน้ากันด้วย ผมคิดไว้แบบนี้ฮะโอเคล่ะมันคงไม่สามารถจะจัดได้เยอะได้จำนวนเยอะสนามเนี่ยอันนี้เห็นด้วยนะครับ ต่อมาก็จะต้องมาดูที่ประเด็นว่าF1 เนี่ยตอนนี้เขาแข่งขันสนามเดียวกันกับ MotoGP เนี่ยสนามไหนเสียก่อน มีสนามไหนบ้างคาตาลุญญานะฮะในสเปนใช่ไหม ซึ่งในปีหน้าคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดแล้วล่ะคาตาลุญญานะครับน่าจะไปที่มาดริด แล้วก็สนามไหนอีกซิลเวอร์สโตนอังกฤษ สนามนี้ก็คือแข่งขันทั้ง MotoGP ทั้ง F1 ครับ แล้วก็สนามไหนอีกนะ สนาม ออสเตรียไงครับ Red Bull Ring อันนี้ก็จัดทั้ง F1 ทั้ง MotoGP ผมอาจจะนึกสดๆได้แค่นี้นะครับตามจริงอาจจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ สองสนามเนี่ยเท่าที่ผม นึกได้ ทีนี้นะครับต้องมาดูว่า ทั้งสองรายการเนี่ยก็จะมีรุ่นเล็กกลางใหญ่ อย่าง MotoGP ก็จะมีMoto3 Moto2 นะครับ MotoGP ซึ่งโปรแกรมมันก็จะตั้งแต่ 8:30 นนะครับตามเวลาในท้องถิ่นเนี่ย มันก็จะมาจบประมาณสัก 4:30 น อันนี้ช่วงเวลาที่พักจริงๆนะครับที่ไม่ได้แข่งขันเนี่ยอย่างพอ MotoGP พอ Moto2 เสร็จปุ๊บเนี่ย MotoGP กว่าจะมาก็ประมาณ1ชั่วโมงแต่เอาจริงๆในการเตรียมงานมันก็จะอยู่ประมาณสัก40นาที นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นกลางเนี่ยเขาจะต่อเนื่องกันเลยครับ ต่อเนื่องกันเลยดังนั้นนะครับมันจะเอา F1 มาแทรกตรงไหนได้ F1 ก็มี รุ่นปลีกย่อยออกไปเล็กกลางใหญ่เหมือนกัน นี่คือจะเป็นปัญหาเรื่องของเวลา เวลาจะไม่ได้นะฮะ แสดงว่าอาจจะต้องแบบว่าจัดทั้งวันทั้งคืนเหรอถ้าเกิดว่าเวลาในภาคกลางวันมันไม่พอ อย่าง MotoGP ถ้าจัดแบบเดิมนะฮะแบบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ย มันก็จะใช้เวลาแบบ ทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ F1 ก็เหมือนกัน F1 เนี่ยยิ่งแข่งขันกันนานนะถ้าเรสหนึ่งเต็มๆเนี่ยนะครับ MotoGP จะแข่งกันอยู่ประมาณสัก45นาที แต่ F1 เนี่ยก็จะแข่งขันอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆบางทีอาจจะลากยาวถึง2ชั่วโมงขึ้นไปก็มี เพราะว่าอาจจะมีธงเหลืองธงแดงอาจจะมีเหตุ stop เหตุขัดข้องอะไรต่างๆ จะเป็นประมาณนั้น ดังนั้นมาคิดเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นอุปสรรคแน่ๆนะครับ ยิ่งจะบอกว่าจะต้องคงรูปแบบเดิมเอาไว้เนี่ยหมายความว่าเวลาก็จะต้องถูกบวกเข้าไป นั่นหมายความว่าปกติกิจกรรมจะเสร็จสิ้นในสนามนะประมาณสัก 4:30 น ดังนั้นอาจจะมีการแข่งขันตอนกลางคืน นะครับ แข่งขันตอนกลางคืนเลยอาจจะลากยาวไปจนถึงประมาณสัก 3-4 ทุ่ม ถ้ามองแบบนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่ดีของผู้ชมอยู่แล้วแต่การจัดงานเนี่ยก็คงจะยากลำบาก เพราะว่าเวลามันก็กินไปนั่นก็คือส่วนหนึ่ง อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของความยากลำบากอุปสรรคก่อนนะครับไล่เลียงไปพูดถึงเรื่องของเวลาใช่ไหมมันจะปลีกย่อยออกไป ทีนี้ แฟนๆเนี่ยนะครับเข้าใจว่า มันก็จะมีอยู่ผมว่าเกินครึ่งนะที่เป็นแฟนๆกลุ่มเดียวกันฮะ ติดตามทั้ง F1 ติดตามทั้ง MotoGP เอาง่ายๆเลยอย่างเนี่ยนะแค่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับที่ผมดูแลอยู่เนี่ย ในเพจในเฟซใน YouTube เนี่ย ก็จะได้เห็นหลายๆท่านนะครับที่ดูทั้ง2รายการ ดังนั้นนะครับ จำนวนยอดในการเข้าไปดู F1 เนี่ยจะสูงกว่า MotoGP บางสนามเนี่ยก็คือเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เกือบเท่าตัวเลย ดังนั้นนะครับเราตีไว้ว่า ถ้าเอาเป็นวันเดียวเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องรองรับคนเนี่ยประมาณสัก 250,000 คนขึ้นไปนะฮะอันนี้คิดเผื่อไว้แล้วนะ ต้องรองรับคนประมาณนั้น ตีไว้ 200,000 ถึง 250,000 คน สามารถที่จะรองรับได้ขนาดนั้นไหม นะครับสนามสแตนจะพอไหมหรือว่ายังไงซึ่งตรงนี้นะครับทางผู้จัด ทางเอสเปเรต้าแกก็บอกประมาณว่า มันจะต้องมีสแตนที่สามารถที่จะยกไปเอาง่ายๆว่าเหมือนสแตนที่สนามช้างนะเป็นสแตนนักแข่งอะทำนองนั้น คือสามารถที่จะประกอบพอถึงเวลาปุ๊บก็ยกเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาที่รวดเร็วและก็กระชับ ดังนั้นมันก็ต้องมีพื้นที่ที่มันวางสแตนวางอะไรเพื่อที่จะรองรับคน ใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าคิดเข้าไปอีกว่า ถ้านะครับมีที่วางสแตนแล้วจะครบไหมถ้ามองไม่ครบสนามนั้นก็จะต้องเป็นสนามที่มีภูมิประเทศเนี่ย สามารถที่จะดูการแข่งขันได้ทั้งบนสแตน ทั้งสแตนที่มีอยู่เดิมแล้วก็สแตนที่ สามารถยกไปยกมาได้เนี่ยแล้วก็มีพื้นดินใต้ต้นไม้นะครับอย่างเป็นสนามหลายๆสนามอย่างเงี้ยที่เราสามารถเห็นคนเข้าไปดูได้นะครับอย่างมูเจโลอย่าง ที่ออสเตรียที่อะไรก็ตามเนี่ยปูเสื่อกันอยู่ตาม เนินตามอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องแบบนี้มันถึงจะสามารถที่จะรองรับคือจะสร้างมาใหม่หรือว่าจะมาเรียกว่าทำสแตนทำอะไรใหม่เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่พอก็ต้องเป็นสนามในแนวนั้นนะครับที่มีภูมิประเทศที่ กว้างพอ รองรับทั้งสแตนมาวางสแตนใหม่นะครับแล้วก็อัธยาศัยเลยนะครับจะอยู่ใต้ร่มไม้จะอยู่กลาง หญ้ากลางอะไรก็แล้วแต่ตามที่เราได้เห็นนะครับประมาณนั้น แล้วเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการจัดการคนมันก็จะต้องยุ่งยากขึ้นกว่าเท่าตัวถูกไหมครับ มองมุมนี้คนมันเข้าไปเยอะเนี่ย เห็นไหมล่ะเรื่องของการจัดแจงอะไรต่างๆเนี่ยทีมงานเจ้าหน้าที่อะไรก็ต้องมากขึ้น ต่อมาก็คือไอ้เรื่องของสถานที่มันยังไม่จบแค่ผู้ชมนะฮะ อย่าลืมว่าถ้าบรรจุใส่ทั้ง3รุ่นเลยนะครับก็จะกลายเป็น6 F1 ก็จะมีย้อย ซอยไป3นะครับ MotoGP ก็ซอยไป3อย่างเงี้ยแล้วพิษนะครับที่นักแข่งจะต้องเข้าเนี่ย มันจะยังไงสนามนั้นจะมีพื้นที่ไหมคือถ้าพูดถึงเรื่องของพิษเนี่ยเราสามารถที่จะเอาพิษแบบว่าสามารถจะติดตั้งทีหลังไปได้ซึ่งพื้นที่ในการติดตั้งเนี่ย โอเคนะครับมันก็จะต้องมี ติดตั้งไปที่หลังได้ตรงนั้นนะแต่นะครับ มันก็จะต้องมีพื้นสนามหรือว่าพื้นที่เนี่ยมันเชื่อมนะครับระหว่าง ตัวสนาม ถ้าเกิดว่ามันไม่มีถนนตัดไปอย่างเงี้ยจะให้รถแข่งเนี่ยวิ่งนะครับผ่านสนามหญ้าก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นมันก็ต้องเพียงพอด้วยนะครับด้วย ระยะทางด้วยต่างๆมันก็ต้องอยู่ใกล้สนามไม่ได้ว่าไกลมากเกินไปแล้วก็ มีทางที่เป็นปูพื้นยางมะตอยเนี่ย เชื่อมต่อไป แล้วก็สามารถทำพิษได้ถามว่าใช้พิษเดียวกันได้ไหมใช้พิษเดียวกันได้ครับแต่การใช้พิษเดียวกันมันจะ เสียเวลามากตรงที่ว่า มันจะต้องเปลี่ยนพอเสร็จจากตรงนี้เขาก็ต้องแบบว่าขนย้ายข้าวของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียเวลาโดยใช่เหตุ ใช่ไหม แต่นะครับถ้าเกิดว่าใช้พิษใครพิษมันเนี่ย ข้อดีคือรวดเร็วนะครับแต่ข้อเสียก็คือพื้นที่จะพอไหมล่ะ แล้วมันจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ตรงสนามเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยแทร็กจริงๆเนี่ยแค่ไหน มีทางมีอะไรเชื่อมไปแค่ไหนยังไงเหมาะสมเรื่องของตรงนี้หรือไม่ ในส่วนของที่นี่ด้วย นะฮะ แล้วนะครับมีเรื่องของอะไรอีกบ้าง เรื่องของ การเดินทางก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกถ้าเป็นสนามใหญ่ๆในหลายๆจุดเนี่ย ยิ่งดีนะครับยิ่งมีคนแบบว่าทะลักเข้าไปแบบนั้นยิ่งดีแหละ ก็จะทำให้เขาเรียกว่า เศรษฐกิจในบริเวณนั้นนะครับในท้องถิ่นนั้นนะก็คงจะมีเงินสะพัดไปเยอะ ก็ไม่น่าจะห่วงเรื่องของตรงนี้ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเตรียมสนามความพร้อมอะไรต่างๆหรือว่ามันจะไปมีผลใน เขาเรียกว่าอะไรนี่คือ2ล้อกับ4ล้อเนี่ยใครจะแข่งก่อนแข่งหลังอันนี้ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาครับ จะบอกว่าสนามจะสกปรกอย่างนู้นอย่างนี้ไหม ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของตรงนั้น ขอเพียงว่าถ้ามันอยู่ในอากาศที่มันโอเคไม่มีฝนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แต่ เรื่องของเวลาบวกนิดนึงครับมันจะอาจจะต้องเผื่อไว้เยอะเพราะว่าถ้าเป็นฟอร์มูล่าวันเนี่ยมันเต็มไปด้วยนะครับความชุลมุนวุ่นวายที่คาดไม่ถึงเยอะ เราไม่สามารถจะรู้อันนี้ผมพูดถึงทั้ง3รุ่นเลยนะครับ F1 เนี่ยนะ มันก็จะแบบว่าบวกเวลาเข้าไปอีก อย่างบางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะนะครับจะมีธงเหลืองหรือไม่มีหรือว่าจะเป็นอะไรยังไง บางทีเราคิดว่าน่าจะมีมันดันไม่มีนะฮะแต่บางสนามก็ไม่น่ามีก็เอาดันกลายเป็นว่า เลทนะครับพอเวลามันเสียไปปุ๊บเนี่ยคือเวลาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลำบากที่สุดแหละผมมองจริงนะ ยิ่งว่ามันจะค่ำลงค่ำลงเรื่อยๆเนี่ยนอกจากว่า จะ ตั้งใจที่จะแข่งขันแบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลยคำว่าทั้งวันทั้งคืนหมายความว่าก็อาจจะไม่เกินสัก4 ทุ่มก็ได้ นะครับอาจจะไม่เกินสัก4 ทุ่ม คือเลทเอาไว้ แต่นะครับถ้าผมพูดไปแบบนี้นั่นหมายความว่ามันมีสนามไหนที่เป็น night race ถ้าเป็น MotoGP มันก็มีแค่ที่เดียว ก็คือลูเซลกาตาร์ แต่นะครับ จะไปแข่งที่กาตาร์ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ยากอยู่นะ น่าจะร้อนระดับหนึ่งเลย นอกจากว่าจะต้อง ทำ ปฏิทินใหม่ จะต้องดูว่าช่วงเดือนไหนกันแน่นะครับที่ลูเซลเนี่ยมันไม่ร้อน มันไม่มีลมไม่มีอะไรแบบว่าไม่มีเศษฝุ่นเศษทรายเยอะ มันต้องไปคิดตรงนี้ แล้วถ้ามีแค่ลูเซลแล้วแสดงว่าจัด แค่ลูเซลได้ที่เดียวเหรอถ้าเอาตอนนี้ก็คือเขาเป็นที่เดียวนะครับที่เป็น Night Race ไง แต่ถ้าเป็น F1 ที่เป็น Night Race มันก็มีอยู่หลายที่นะฮะ มีอยู่หลายที่อยู่แต่มันเป็น Street Circuit ไง มันไม่สามารถจะเอาไปแข่ง MotoGP ได้ มันก็ไม่ผ่านเรื่องของความปลอดภัยแล้ว ดังนั้นถ้าจะจัดจริงๆสมมุติว่าถ้าฟังผมมาจนถึงตอนนี้อาจจะมีในใจแล้วว่าเอ๊ะจะเป็นสนามไหน ผมไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบแต่มันน่าจะมีในอุดมคติว่าอ๋อน่าจะเป็นสนามที่มีความกว้างของสนามนี่เยอะ ให้คิดเอาแล้วกันว่าเป็นที่ไหนหนึ่งละ สองเป็นสนามที่เรียกว่า มีพื้นที่วาง stand วางอะไรได้มีพื้นที่ที่จะวางทำเป็น pit นะครับ pit box เนี่ยต่อไปได้ แล้วก็จะต้องเป็นสนามที่ สามารถดูการแข่งขันได้แบบว่านั่งอยู่ตามพื้นตามเนินเขาเนินดินต่างๆได้ด้วย นะฮะรองรับคนเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยสัก 200,000 คนขึ้นไปเนี่ยได้ มันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จะต้องเป็นสนามที่จะต้องพร้อมที่จะติดไฟ ก็คือจะต้องแบบว่าแข่งขันกันตอนกลางคืนได้ ก็นั่นหมายความว่าสนามนั้นก็ต้องไปเปลืองงบประมาณในการจัดสรรเรื่องไฟเรื่องอะไรอีกแล้วก็จะต้องให้ FIM FIA ไปตรวจว่าผ่านไหม ซึ่งนะครับในการแข่งขัน night race เนี่ยมัน อาจจะไปแข่งที่มูเจโร่คงไม่ผ่านหรอกใช่ไหมเพราะพวกเขาไม่ได้เคยแข่งขัน night race หมายความว่าเขาอาจจะมีรายการท้องถิ่นอยู่บ้างนะครับแต่ มันก็แข่งขันกันตรงนั้นมันไม่ได้เคยใช้แข่งขัน MotoGP ไง ก็แสดงว่างบประมาณในการที่จะทำเรื่องของตรงนี้ก็จะต้องจ่ายไปไม่ใช่น้อยเหมือนกัน มองว่ายุ่งนะฮะมองว่ายุ่ง ถ้าจะให้แข่งได้จริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะตัด บางช่วงออกไปนะครับอันนี้ผมจะมองแนวทางว่าจะเสนออะไรไปบ้างได้บ้างนะทีนี้ ที่จะให้จัดขึ้นได้เนี่ย ตอนที่จะต้องขึ้นรถแห่เนี่ย สามารถที่จะขึ้นพร้อมกันได้ไหมระหว่างทั้ง F1 กับทั้ง MotoGP ประเด็นนี้นะครับ อาจจะต้องขึ้นพร้อมกันได้ แต่การที่จะไปสัมภาษณ์นักแข่งทุกคนเนี่ย ผมว่าควรจะตัดออกแล้วล่ะใช่ไหม โอ้นั่นนักแข่ง F1 ก็ปีหน้าก็22คนเนาะ MotoGP ก็เหมือนกันนะครับ22คนก็กลายเป็นเท่าไหร่44คน ต่อให้สัมภาษณ์คนละนาทีก็มันจะกลายเป็นชั่วโมงอยู่ดีอ่ะใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องแบบว่าทำขั้นตอนตรงนี้ใหม่ตอนขึ้นรถแห่เนี่ย อาจจะเหลือแค่การขึ้นรถแห่รอบกระชับลงนะครับ มีการถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายอะไรเป็นเรื่องสกู๊ปเฉยๆนะครับไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นหรือเปล่าล่ะ แล้วก็ รอบของการขับโชว์นะฮะ รอบของการขับโชว์เนี่ย อาจจะต้องตัดออกไปหรือเปล่า อันนี้มันไม่ได้ว่าเกี่ยวกับว่าเฮ้ยต้องขับ warm up ยางนะครับ รอบตรงนี้นะอาจจะต้องเอาออกไป ทั้งหมดเลย นะฮะ ออกไปทั้งหมดเลยมันก็จะประหยัดเวลาขึ้นมาได้อยู่อย่างน้อยๆก็น่าจะผมว่าน่าจะเกือบชั่วโมงอยู่นะทั้งสองรุ่นเลย ตัดรอบขับโชว์ออกไปครับ แล้วก็อาจจะต้องเริ่มงานตั้งแต่เช้าขึ้นกว่าเดิม เริ่มงานเนี่ยอาจจะเริ่มตั้งแต่ปกติ 8:30 นใช่ไหม อย่าง ขี้เหร่สุดก็ต้องเริ่มตั้งแต่ 8 โมงไปเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็บวกมาได้อีกครึ่งชั่วโมง นะฮะ รอบไหนตัดออกไปได้อีกครับ รอบ warm up lap เนี่ย ถ้าของ MotoGP ก็จะเป็น10 นาทีเนี่ยสมควรจะต้องตัดออก นะครับอาจจะต้องได้ตัดออก คิดเป็นประมาณนั้น แล้วก็รอบอะไรอีกล่ะสามารถตัดออกได้ที่จะหั่นเวลาให้มันเหลือมากที่สุดได้ ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ นะครับยังไงเสียเวลา1วันแค่ภาคกลางวันไม่พอครับ จะต้องแบบว่ายืดเยื้อไปอย่างน้อยๆน่าจะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่น่าจะจบอยู่ โอ้นะครับมันจะมีสนามที่สามารถทำได้ไหมเพื่อนๆมองพิจารณาช่วยกันสิ น่าจะเป็นเอาง่ายๆว่ามีสนามที่กว้างนั่นแหละนะ สามารถที่จะแบบว่าขนสแตนไปวางได้แล้วก็ขนย้ายขนออกอะไรไปได้แม้กระทั่ง pit นะฮะ pit box เนี่ย คิดว่าจะมีในแนวนั้นไหมกับอีกแนวทางหนึ่งนะถ้าอยากจะร่วมกันจริงๆเนี่ย ซึ่งผมเข้าใจว่ามันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขของทางเอสเปเรต้านะครับที่เขาบอกมาก็คือให้คงรูปแบบดั้งเดิมเอาไว้เนี่ย เอาแข่งแต่เฉพาะรุ่นใหญ่ฮะ ส่วนรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยคุณจะแข่งก่อนตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่วัน พุธวันพฤหัสเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยแข่งมาก่อนเลย แต่ ส่วนของสุดสัปดาห์จริงๆเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เหลือแค่ MotoGP กับ F1 ถ้าทำแบบนี้ยังพอเป็นไปได้นะครับที่จะจบภายในภาคกลางวันได้ฮะ ตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็นเนี่ยน่าจะจบได้อยู่ ถ้าเหลือแค่2รุ่นนี้จริงๆMoto2 กับ Moto3 นะครับ F2 F3 ก็จัดแข่งก่อนเลย หรือว่าจะจัดทีหลังก็แล้วแต่ เป็นประมาณนั้นนะฮะ แล้วทีนี้นะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงมาพูดถึงตั๋วเข้าชม มันสมควรที่จะราคาดีดไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องคิดด้วยนะทุกคน <laughs> คือราคาค่าตั๋วสมมติว่าตีเป็นในบ้านเราแล้วกันนะ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 ถึง 5,000 แล้วกันถ้าเป็น MotoGP แต่ถ้าจะเป็น F1 ซึ่งยังไม่เคยจัด ก็คิดเป็นเล่นๆแล้วกันมา ตีเป็นประมาณสัก 7,000 ถึง 15,000 อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตั๋ว VIP นะ ถ้าตีเป็น 7,000 ถึง 15,000 เนี่ย ถ้ารวมกันปุ๊บเนี่ยแสดงว่าจะมาขายตั๋ว 5,000 MotoGP เนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ มันก็ต้องโดนบวกเข้าไปอีก นั่นก็กลายเป็นว่า มันราคามันก็จะต้องสูง มันจะสูงเท่าไหร่ดีถึงจะคุ้มทุนของทางผู้จัด แล้วมันควรจะต่ำเท่าไหร่นะครับคนถึงจะเอื้อมถึง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อนนะฮะ ทุกคนฟังผมเล่ามาเนี่ยมันมีแต่ประเด็นที่มันยากใช่ครับคือถ้าเอารายละเอียดมาแตกย่อยให้ฟังเหมือนกับที่ผมคุยให้ฟังตอนนี้ จะรู้สึกเลยนะครับถึงความปวดหัว แต่ถ้าไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องคิดแทนผู้จัดทั้งนั้น ถ้าคิดถึงในมุมคนจะไปดูแล้วไม่ได้คิดว่าค่าตั๋วเท่าไหร่นะจะบอกเฮ้ยสนุกสิ โอ้นะครับไปดูทั้ง F1 ทั้ง MotoGP เนี่ยโหมีที่ไหนเล่าใช่ไหมฮะ ก็จะสนุก แต่มามองในมุมมองของทางผู้จัดเนี่ยโอ้โหปวดหัว ผมมั่นใจนะครับว่าที่ผมแจกแจงออกมาเนี่ยยังไม่ครบหรอก มันเป็นการแจกแจงแบบหยาบๆนะผมยังไม่ได้เคาะตัวเลขเคาะอะไรเลย เพียงแต่ว่าเอาหัวข้อแบบว่าหยาบๆแบบ หลักๆมาให้ดูเฉยๆไม่ฟังเฉยๆครับว่า จะต้องเตรียมยังไงจะต้องได้ตรงไหนเสียตรงไหนจะต้องเติมต้องเพิ่มต้องอะไรตรงไหนเท่านั้นเอง โอ้ สุดๆเหมือนกันนะ อันนี้ยังไม่รวมพื้นที่ของที่พักนักกีฬาอีกนะฮะ อาจจะต้องได้เตรียมปกตินักแข่งก็ต้องแบบว่ามีรถบ้านมีอะไรต่างๆใช่ไหม ดังนั้นในเมื่อนะครับมันแข่งขันกันหลายคนในแบบนี้เนี่ยนักแข่งคงจะต้องพักที่โรงแรมกันหมดแหละ ห้ามไม่มีรถบ้านไปในสนามกันไม่เป็นพื้นที่ไว้คนดูกันไม่เป็นพื้นที่ทำพิษกันไว้ทำ พื้นที่อำนวยความสะดวกพื้นที่จัดงาน ดังนั้นนักแข่งทีมงานเนี่ยก็จะต้องพักข้างนอก เท่านั้น ใช่ไหมใช่มันต้องเป็นแบบนี้เกือบลืมประเด็นนี้ฮะ เพราะปกติทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมครับว่าโอ้โหแบบรถบ้านคันนึงเนี่ยไม่ใช่คันเล็กๆน่าจะบอกให้แล้วมีกี่คันไม่รู้นะครับกว่าจะครบทีมเนี่ย อันนี้ก็ใช้พื้นที่กันเยอะมากเลยนะฮะ จอดกันเต็มเลยทีเดียวล่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพื้นที่ของสนามไม่ต้องมา เอาไว้รอจอดรถบ้านของแต่ละทีมเนี่ยนะครับ ก็จะได้พื้นที่กลับมาในการที่จะ ทำเป็นพื้นที่ส่วนกลาง จะไว้ทำเป็นพิษจะทำเป็นวางสแตนนั่งหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป การจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหมือนกันนะครับห้องน้ำเคยมี30ห้อง40ห้องสมมุติอะไรเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มเป็น50ห้อง70ห้องหรือเปล่า ก็ว่ากันไปแหละ โอ้นะครับแค่คิดเนี่ยผมก็ปวดหัวแทนผู้จัดจริงๆปวดหัวแทนจริงๆดังนั้นผมขอสรุปเลยนะกันนะฮะว่าถ้าพวกเขายังยืนยันนะครับว่าอยากจะจัดเนี่ยผมว่าแนวทางสุดท้ายที่ผมพูดไปเนี่ย น่าจะเหมาะที่สุดแล้วก็คือเอาแค่ MotoGP กับ F1 เนี่ยมาแข่งเลย ส่วน <laughs> รุ่นเล็กกับรุ่นกลางเนี่ย เอาไปแยกออกต่างหากนะครับไม่ใช่ในสุดสัปดาห์นี้จะแข่งก่อนหรือว่าแข่งหลังก็ค่อยว่ากันไปนะฮะทุกคนเอาเพื่อนๆมองยังไงครับประเด็นนี้นะครับแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องตลกเรื่องไกลตัวที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยแต่ก็นะครับได้รับการยืนยันจากทั้งคนที่เป็น CEO ของทั้งสองฝั่งแล้วคนที่ดูแล MotoGP ช่วยคุณพ่อของเขาในตอนนี้คือคาร์ลอส เอสเปเลต้าเนี่ยแกก็พูดนะครับไม่ได้ปฏิเสธนะว่าจะไม่เป็นจริง นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงอดีตก็ยอมรับมาแล้วว่าศึกษาข้อมูลมาอยู่แต่ก็เห็นถึงนะครับความซับซ้อนนะครับเห็นถึงความยุ่งยากถึงรายละเอียดต่างๆในการที่จะจัดเนี่ย ก็ต้องรอกันต่อไปล่ะนะครับเพื่อนๆอยากให้จัดหรือเปล่าถ้าอยากให้จัดเนี่ยควรจะเป็นสนามไหนดีนะ รูปแบบการจัดจะออกมาอย่างไรนะครับสิ่งที่ผมไม่ได้เล่าน่าจะมีเยอะอยู่แหละผมอาจจะนึกไม่ออกสดๆในตอนนี้นะครับก็เพิ่มเสริมกันในคอมเมนต์ได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนอากาศเย็นสบายดีเหลือเกินนะครับ แต่จะมีพายุมีฝนมาหรือเปล่ายังไม่รู้บางทีลมกรรโชกแรงมากเนาะก็ติดตามเรื่องของดินฟ้าอากาศกันให้ดีนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารนะครับไทยนะครับที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในชายแดนเช่นเคยนะครับขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับรักษาอธิปไตยของชาติบ้านเมืองเราไว้ให้เต็มกำลังที่สุดลาทุกคนไปก่อนเจอกันผมได้พรุ่งนี้สวัสดีครับ